สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องพังโมเบลนะครับแม่ๆตอนนี้ก็เตรียมนะครับแม่ๆเตรียมโมบายนะครับที่ทำไว้นะครับอยู่ที่ นะครับทำไว้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับแม่น้อยจะไปวัดนะครับแม่ๆจะเอาไปห้อยอยู่วัดนะครับโมบายก็แปดอันนะครับแม่ๆไปร่วมทำบุญอยู่ที่วัดแล้วก็ กระติกน้ำนะครับแม่ๆสองอันไปสอยดาวนะครับแม่ๆแต่ว่าส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ของโมเบลนะครับแม่ๆไว้แช่เท้าโมเบลเพราะว่าหา หาที่แช่เท้านะครับไม่ได้เลยนะครับแม่ๆก็เลยเอา กะละมังนะครับกะละมังหรือว่าแผ่นสแตนเลสนะครับแม่ๆ ตอนนี้แม่น้อยก็กำลังทำที่ห้อยนะครับแม่ๆ เตรียมนะครับแม่เตรียมไปห้อยอยู่ที่วัดนะครับ เดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปชมนะครับบรรยากาศอยู่ที่วัดกันเด้อนะครับแม่แม่ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับแม่แม่บรรยากาศนะครับ น้องอาเปาบอกว่าบรรยากาศฮ้อนสวัสดีแม่แม่เนาะเรียกสวัสดีค่ะสาวๆเอาสวัสดีค่ะที่สวยสวัสดีค่ะ น้องแหลมครับน้องแหลมแล้วก็น้องอังเปา นะครับนี่แม่แม่แล้วตอนนี้ก็แม่น้อยนะครับ ก็ทำเสร็จแล้วนะครับนี่แม่แม่ กับผมนะครับ ทำที่ห้อยนะครับแม่แม่นี่ที่ห้อย ที่ห้อยนะครับ ที่ห้อยอยู่ที่โรงรถโมเบลนะครับ เพราะว่าอยู่ติดทางนะครับ แต่ว่าส่วนบ้านโมเบลอยู่อยู่ข้างในนะครับนี่แม่แม่อยู่ข้างในอยู่ซอยกับขวดนาดนะครับ กับพ่อหวี นะครับ นี่นะครับแม่แม่ซอยอยู่ข้างในนะครับ แต่ว่าเฮาก็เอาไปติดข้างนอกนะครับแม่แม่เห็นเพิ่นเฮ็ดก็เลยต้องเฮ็ดตามเพิ่น <laughs> เขาเจ้าติดหลายครับแม่แม่เขาเจ้าก็เลยไปซื้อดอกไม้มานะครับนี่แม่แม่ ซื้อดอกไม้มาเต็มไปห้อยนะพ่อหวีเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าแล้วเห็นพ่อหวีเฮ็ดก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดงามงามครับแม่แม่จังซี่แหละแม่แม่ก็เลยไปห้อยนำเพิ่นเพราะว่าหม่องลงรถโมเบลมันก็ว่างนะครับแม่แม่ก็เลยไปห้อยนะครับ ดอกไม้สวยๆนะครับแม่แม่ร่วมเอาบุญพระเวท
ตก อืมงามกว่าปีกายอีกร่วมด้วยช่วยกัน
นี่นะครับนี่แม่แม่
งานใหญ่น้ำเนาะ
ใกล้จะถึงแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็ถึงบุญพระเวทแล้วนะครับแม่แม่หลังจากนะครับจากที่เตรียมงานมานะครับ ได้หลายวันเนาะนะครับ คนทางบ้านนะครับแม่แม่ ตอนนี้ก็มาถึงวัดแล้วนะครับแม่แม่บริเวณวัดนะครับโอ้ย นะครับแม่แม่ก็จะเอาไปนะครับแม่แม่ จะเอาไปร่วมสอยนะครับลงนะครับสอยดาวนะครับแม่แม่บรรยากาศโอ้ คือมีแต่งามๆเถอะ <laughs> ป้าดสวยๆมากๆนะครับแม่แม่ปีนี้นี่คืออลังการงานสร้างมากนะครับแม่แม่ ของบริเวณนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้แม่แม่ดูนะครับ นี่แม่แม่ โอ้ย โมบายแต่ละบ้านนะครับแม่แม่ทำมากัน สวยมากๆนะครับ บริเวณหน้าวัดก็ น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับแม่แม่ อาจารย์ <laughs> น่าเที่ยวมากๆเลยนะครับแม่แม่โอ้ย สวยมากๆเอาแม่น้อยไปแล้วแม่น้อยไม่รอแล้วแม่แม่เดี๋ยวจะพา ไปดูในวัดนะครับแม่แม่ของสอยดาวนะครับ ของสอยดาวยังไม่เอาออกไปข้างนอกนะครับ ของสอยดาว โอ้โห มีเยอะมากมายเลยนะครับ
เยอะแยะ
เยอะแยะนะครับแม่แม่โอ้อยากได้แท้เนาะ
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่หลายครับครับ ทั้งตู้เย็นนะครับแล้วก็มีในรางวัลใหญ่ๆนะครับพัดลม เครื่องซักผ้าที่นอนปิกนิกนะครับผ้าแพรไหมนะครับแล้วก็อุ้ย โต๊ะนะครับแม่แม่ ตู้กับข้าว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของนางงามนะครับแม่แม่เครื่องของนางงามนั่งหาบก็มีครับแม่แม่ดอกสะแบงก็มี โคกก็มีนะครับแม่แม่ไม้กวาดก็มีอุ้ย หมอแหกแต่กระโปะหมอนก็มีนะครับเสื่อก็มี มีทุกอย่างตะกร้านะครับแม่แม่โอ้ย ของสอยดาว สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับป้าเทาสวัสดีครับ กำลังพ่อหนาวัด <laughs>
เอาถ่ายรูปไป โอ้ยหลามาน้ำหนาอ่าลุงโจกตีลุงโจกคุณนาโชค
หน้า
หน้าโชค ไม่ได้ซื้อสายเดียวไม่งามสบาย
พี่แม่อิ๋วพี่อิ๋ว สวยมากโอ้ของหลายของหลายเนาะ ของโมเบลเด้อนี่เครื่องซักผ้า <laughs> เครื่องซักผ้า แล้วก็จักรยานจักรยานให้แม่น้อยเด้อนี่จักรยาน อนุโมทนาบุญสาธุบุญนะครับแม่แม่
อืม ลุง
ผมไม่หอดกระเป๋ากระเป๋าก็มีนะครับแม่แม่
กำลังจะมาอันนั้นใส่หนีทกสอย่างทักษิณก่อนเนาะ
ใส่มงคลก็มีใส่มงคล
เออเฮาว่า
ใส่หอยหน้าบ้านนะครับแม่แม่
บอกว่านาเด้อว่าเฮาสิไปหมู่บ้านพฤหัสพุ่นล่ะเฮาวางสิ
เยอะมากนะครับแม่แม่เยอะมาก อยู่ที่วัดทราชแล้วก็ที่นอนนะครับแม่แม่ที่นอนปิกนิก โอ้ยหลายอย่างหลายนะครับ หลายอย่างหลายแนวครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะครับแม่แม่ เรามาถวายแล้วนะครับเราก็จะนะครับไปห้อยนะครับพาแม่น้อยไปห้อยโมบายนะครับแม่แม่
หอยจำเอาพอฟังเพิ่นไปหอยบ่
ลอยเลยไปแม่น้อยนะครับขึ้นข้างบนวัด ศาลา ไปเลยเอาเอาไปห้อยเลย เดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปรับชมนะครับแม่แม่ บรรยากาศนะครับบนวัดนะครับบรรยากาศอยู่ข้างบนนะครับศาลานะครับ บริเวณนะครับวันนี้คนก็เยอะนะครับแม่แม่คนเยอะคนร่วมด้วยช่วยกัน ทางโอ้เดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปดูนะครับเดี๋ยวจะพาแม่แม่ไปแอวเบิง
จ้ากำลังกันมากำลังกัน
สวัสดีครับ
เออมันยาก
สวัสดีครับสุภูสุคน <laughs> โอ้ สวยๆนะครับ คนทำใบสีกะมีนะครับแม่แม่คนทำใบสี กราบก่อนอันดับแรก บรรยากาศนะครับแม่แม่บรรยากาศบนวัดนะครับนี่แม่แม่อุ้ย ของห้อยนะครับ สวยงามนะครับแม่แม่ปีนี้ อลังการงานสร้างนะครับแม่แม่ไม่มีดอกสะแบงเลยนะครับ ทุกวันนี้มีแต่โมบาย สวยนะครับมากๆเลยนะครับแม่แม่อุ้ย บริเวณในวัดนะครับนี่แม่แม่วัดท่าลาดนะครับ วัดบ้านท่าลาดเรา อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะธรรมาสน์นะครับ เทศนะครับแม่แม่เทศ แล้วแม่น้อยก็จะไปห้อยกับนะครับ เขาเลยนะครับแม่แม่
เอาเก้าอี้มามุ่น
นี่เด็กเก้าอี้ <laughs>
เอาเห็นมันเป็นน้ำมูลเด้อ
อ้าว
ป้าน้อยป้านี่ขึ้นแล้วติล่ะ ให้แน่แล้ว จะแจงจะแจงมันบอกหู ไปแจงนี่ เอาไปขายให้ โลแบบก็ธรรมดา เอาเลยตามสบาย
มันเออมันสูงสูงเลยก็ได้ เออเอาขึ้นอีกขึ้นอีกก็ได้ ขึ้นอีกหน่อยนึง เออ เอาลงแม่ลงอีกหน่อยหน่อยนึงลงอีกหน่อยนึงแม่ลงอีกหน่อยนึงไอ้ไอ้ยังไม่รับพี่ ยังไม่รับพี่ไหมเออเพราะว่ามันกินกันเออ เออ นั่นแหละ สวยๆนะครับสวยๆ
อ๋อมีดยังว่าข่าวแท้
<laughs> ห้อยแล้วอันแรกโอ้กว่านะครับเดี๋ยว เดี๋ยวพาแม่ๆไปดูนะครับบรรยากาศ อุ้ย แล้วก็มีตู้นะครับแม่ๆนี่ตู้ ตู้ใหญ่นะครับ อีกสามตู้อุ้ยแม่ๆ ขอให้เป็นโมเบลเด้อขอให้เป็นโมเบลเด้อนี่แม่ๆผ่านโน้นก็จะเป็นนะครับพิธีเส้นนะครับแม่ๆตรงที่ปะรำพิธีนะครับบวงสรวงนะครับ น้องช้างตอนเช้านะครับแม่ๆตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็นะครับแต่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแม่ๆทางนี้ก็จะเป็น เต็นท์สอยดาวนะครับ ไฟก็เริ่มมาประดับนะครับตกแต่งแล้วนะครับแม่ๆบริเวณข้างทาง โอ้โห อันนี้ตอนหน้าวัดนะครับ บริเวณหน้าวัดนะครับนี่แม่แม่ <laughs> มีน้องนะครับน้องควายนะครับแม่แม่แล้วก็เกวียนนะครับอย่างสวยนะครับเลยแม่แม่จัด <laughs> อย่างสวยงามนะครับแม่แม่ท่านนู้นก็จะเป็นซุ้มนะครับถ่ายเล็กน้อยนะครับ สวยๆทางนี้ก็จัดนะครับประลัมพิธีนะครับแม่แม่จับผ้า จับผ้าสวยๆนะครับแม่แม่ทางนี้นะครับเตรียมงาน ทางนี้ก็จะเป็นประลัมพิธีนะครับแม่แม่ที่ว่า นี่ตอนนี้ก็กำลังนะครับแม่แม่แต่งนะครับแต่ง ซูมไปเลยนะครับแม่แม่พิธีบวงสรวงพระครูประกำช้างคืนถิ่นบ้านท่าลาดนะครับแม่แม่แล้วก็บุญพเวทนะครับโครงการบุญพเวทนะครับเป็นโครงการนะครับแม่แม่จัดทุกปีนะครับ บริเวณบวงสรวงนะครับแม่แม่แล้วก็ของเล่นก็เริ่มมาแล้วของเล่น จุดนี้ก็จะเป็นจุดนะครับสองสอยดาวนะครับแม่แม่เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ